สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มากับบรรยากาศท้องทุ่งนา คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ตอนนี้ ข้าวเขียวงามงามพี่น้อง ข้าวพันธุ์อีเตี้ย แต่มันแผ่มันพื้นดีคักแน่ซะ ป่อนซ่อนพากันหลกหญ้าออก หม่องใดมันว่างก็พากันบีออกมาสามมาซ่อม แต่ตอนนี้นั่น มันแล้วไปแน่แล้วล่ะ น้ำมันก็จะเป็นบกหน่อยนึง น้ำมันขาดไปนาเขาเจ้า น้ำมันขาดไปนาเขาเจ้า มันบกไปหน่อยนึง ตอนนี้ อาจารย์ต่ายกำลังสูบน้ำใส่อีกอยู่ ว่ามันหน้าหญ้ามันสิขึ้นว่าซั่น พากันหลกหญ้าแน่ล่ะพี่น้อง เป็นหลกหญ้าออก โอ้ย อย่าตาลายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าตาลาย แม่ลำเภาย่างนำกันแท้นะ <laughs> อย่าตายตัดหญ้า โอ้ย งามอีหลีเด้อพี่น้อง ข้าวพันธุ์อีเตี้ย แผ่แฮง แผ่แฮงคัก <laughs> เพียวเพียว
หน่วยซักกะซิว
โอ้ หน่วยซิว ซักกะซิว
สูบน้ำใส่เขาไว้
น้ำก็ยังหลายอยู่ ก็สิสูบใส่
มันบ่ถึงซุ่มหนึ่ง อันส่วนทั้งหนึ่งมันเขิน
<laughs>
น้ำท่อนี่มันบ่เข้า มันเขินกันกับอันนี้แล้วบัดนี้ ส่วนทั้งหนึ่งแม่ลำเภากับหมู่น้าเพิ่นหลกหญ้า มันหลก
หลกหญ้า มันหลกบ่ขึ้นนี่พี่น้อง มันน้ำหลายหลายเปียนี่ซุ่มนี่
น้ำมันบ่เพียงกัน
โอ้ย น้ำบ่เพียงกัน หม่องนี่เปีย
บ่ได้ปรับ
แต่ว่าหม่องอันมันนอนๆ นั่นน้ำมันบ่ถึงเลยนี่
ได้สิสูบน้ำใช่ไหมล่ะ ก็จะได้หลกหญ้าให้มันแล้วเลยเนี่ย
ทั้งอันมันน้ำมันบ่หลาย อยากให้มันหลายๆ กว่านี้
ย่านหญ้าเกิด เพราะว่าหลกหญ้าแล้วก็บ่อยากให้
ย่านหญ้าเกิด
แต่ว่าคันเทน่านี่จัดการแล้ว เมื่อวานเห็นพ่อหวังตัดหญ้าก็ได้
โอ้ ย่านพ่อหวังได้เลื่อน
ย่านพ่อหวังได้เลื่อน ว่า โอ้
<laughs> สอนท่าเด้อ สอนท่าพ่อหวังเด้อ <laughs> ฮาด ฮาด ตายทั้งเบิ่งทั้งหัว
ได้ยินแต่แม่ดวกว่าเจ้าก็จัดต่ำๆ เนี่ย
เจ้าก็จัดต่ำๆ เนี่ย มันหยังว่าซั่น โอ้ย โพดโพ
เอาละ ไปบอกไอ้ปั๊มตัดกล้วยมาให้พร้อมเนี่ย เอา
บอกเอิ้น บอกเอาก็ได้ ลูกข่อย ลูกข่อยสิมา
ปั๊ม ปั๊ม เอากรรไกรกับขวดโค้กมาให้พ่อ
ตัดกล้วยมา ตัดกล้วยมา ลูกมาตัดเติมน้ำมัน
ตัดกล้วยมาเติมน้ำมันแน่ มันสิเฟื่อน มันสิเหี่ย
<laughs> ไอ้น้อยก็ปวดเจ็บแอว ข้าวงามงาม
ก็ได้
ข้าวพันธุ์อีเตี้ย
ไฮ่นี่หลกแล้ว ไฮ่นี่
ไฮ่นี่หลกแล้วนี่
หลกแล้วไฮ่นี่
แต่ว่างามคัก บอกพี่น้องเฮาอยู่ พันธุ์อีเตี้ยซั่นดอก
พี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้ข้าวพันธุ์อีเตี้ย
แม่น
บ่ล้มพร้อมได้ บ่คือข้าว ก ข หก
แต่ว่าทางแพนี่สุดยอดเลย แต่ว่าหม่องที่มันสิว่างๆ นี่
กวาดโคก กวาดโคกเป่า
ตัด เป็นกล้วยมา
มันเปียน้ำพี่น้อง มันเปียน้ำนี่
เออ
เปียน้ำ
น้ำมันเครื่องสิเบิด เอามาเติมก่อน ลาไปก็ได้ ไม่ลงไป
มันใส่ได้ย้อนซะลูกข่อยพุ้นน่ะ เออ เอิ้นใส่อ้าย อ้ายบ่ทันใจแล่นละ ได้ย้อนคัก แต่ว่าตอนนี้แดดบดลงแหน่จักหน่อยไคแหน่ ซุมมัน อันนี้ก็จนว่าเปียถิ่มเบิดนะพี่น้อง แม่ลำเภาสิเอาคนไปหาแบ่งซุมมันงามมาสามใบอยู่ เปีย หลกมาแน่แล้วล่ะ หลกมาแล้วก็มี <laughs> สิมาซ่อมลงตอนนี้ วางซ่อมลงแน่แล้วล่ะ แต่ว่ามันแฮ่งอันเปียคือเก่า มันน้ำหลาย ไหลกลับคืนตัวกัน โอ้ยเนาะ มันจะว่าล้นไหลกลับคืน ตันไว้ ตันไว้ อัดท่อเลยพ่อ
อย่าออก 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 ไป
ไป
อย่าออก
โอ้ แต่ว่าน้ำนี่ออกแฮงคัก
เนี่ย มันสิล้าง มันสิล้างเนาะ
โอ้ ก็มาล้างอยู่พี้ซะละ น้ำอยู่คลองอยู่คลองนี่ล่ะ น้ำออกมาจากอันสาเด้ น้ำออกมาจากสา เป็นแผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง มันไหลออกมาเรื่อยๆ มันก็ออกมากักไว้นี่ล่ะ ออกมากักใส่คลองไว้ แต่ว่าข้อสำคัญอย่าให้มันล้นหนีไปซั่นล่ะ ตอนนี้งามคักข้าวน่ะ
ทางนี้ตาไปไสล่ะ
หึ ซ้อนเด้ ออดซ้อนข้าวงาม สูบน้ำตื่ม สูบน้ำตื่มก่อนที่มันสิบกหลายกว่านี้
แต่เก่าว่าคันสูบน้ำนี่
แม่น ว่าสูบน้ำนี่ฝนตกว่าซั่นก็เลยสูบน้ำรอฝน บ่ตกมันนี่โดนมื้อแล้วเด้ แต่ว่าน้ำอยู่ไฮ่นามันก็บ่บกดอก
เออ
โอ้ ได้ย้อนนะ ได้ย้อนซะเด้อ ได้ย้อนซะเด้อคนนี่
เดี๋ยวเห็นน้ำแล้ว
เนี่ย อยากเล่นก็เล่นซะแม่ นั่งตรงกับเขาเดี๋ยวตอนนั้น เอาเล่นซะแม่ นั่นไปนั่งตรงหั่นน่ะ นั่น ไปนั่งใส่ถอดเกิบออก ไปนั่งใส่ปลายๆ มันพุ้นน่ะ เอ้ย นั่นล่ะ <laughs> ล่ะอยากเล่น <laughs> อยากเล่นก็เล่นซะแม่ นั่น <laughs> นี่แน่ <laughs> โลกนี้เป็นของน้องผู้เดียวนี่แหล้วเนาะ เพิ่นว่า ความสุขคักกันเต้าเป็นเด็กน้อยตะกี้ คันได้เฮ็ดจั่งซี้ก็คักโพดแล้ว <laughs> เอาเล่นนะครับ บักหลาเด้ออีแม่ ก็สิเล่นนำเพื่อนนั่นล่ะ ได้หยังมาเนาะ ทั้งเหี่ยทั้งห้อยมานำทาง เออ ไปล้างมือออก โอ้ย เนาะ พุ้นน่ะ ทั้งห่อขนม ทั้งห่ออิหยังมัดมาน่องตองแนง โอ้ย มีความสุขคักเลยเด้ ไอ้แม่สิไปเล่นนำ ห่อขนมนะพี่น้องนะแม่ มัดแอวมาเนี่ย เฮ็ดเวียกก็มีขนม ก็นะ โอ้ยเนาะ
เอา แม่ยายพ่อเราว่า เราอยากอาบน้ำปะนะ <laughs> เห็นหลานอาบน้ำ คักแท้ มาคักแท้แม่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ม่วนกุ๊บบาดนี่ เอา เอาไปหลกหญ้าเด้อ อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วก็ต้องไปหลกหญ้า เอ้ย เอา แต่เก่าคันสูบน้ำนี่ฝนตกมาโลด เอาให้ฝนตกเด้อ สูบน้ำรอฝน <laughs> ม่วนกุ๊บบาดนี่ แม่ยายพ่อ เอา เข่าหักแล้วนะ เข่าหักแล้ว เอา เข่าหักแล้วนะ เอาออกไปดำหม่องใหม่เนี่ย เออ เอาออกไปดำหม่องใหม่
เออ ไว้นี่ล่ะ เดี๋ยว เอา ปัดเปื้อน
โอ้ย ปวดแล้ว ม่วนกุ๊บ โอ้ย เอา ความม่วนความซื่นพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮา นี่ครับ พุ้นเห็นบ่ ขี้ฟ้าแลเอ็นๆ มาแล้วพุ้น บ่ตกมื้อนี้ บ่มีมื้อตกแล้วนั่น มันขึ้นมาแล้ว มันสิตกจักหน่อยนี่ตัวนี้ จักหน่อยก็จะได้ดับเครื่องแล้ว เอา แม่ใหญ่กับหลานอาบน้ำเล่นน้ำแข่งกันบัดนี้ คักปานหยังบัดนี้ <laughs> เอา คลิปนี้พาพี่น้องเฮาม่วนซื่นหัวแซว บ่ต้องซีเรียสนะครับ พี่น้องเฮาสู้กับโรคกับภัยนะครับ แม่ใหญ่พอกับพ่อใหญ่ตายก็อยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าเหมือนเดิม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ